วันนี้มีสมเด็จถึงยุคบ้างไหมครับพี่ป้อม number 9
โหพี่ป้อม มีแต่แบบเข้าใจง่าย
โหลึกจัด
พอเข้าใจง่ายเนี่ย นะ
อยากเห็นแล้ว
พอเข้าใจง่ายมันก็มักจะ เดี๋ยวใครอยากได้พระสมเด็จมา
พี่ๆท่านไหนอยากได้พระสมเด็จบ้างครับ ผมว่าพี่ๆอยากได้เยอะนะ โอ้โห ตอนนี้อาจารย์โอจัดโปรวันพ่ออยู่ครับ
ครับ
โอ้โห
อ้าว ถ้าแบบที่หยิบมาแล้วเข้าใจง่ายแบบนี้ ไม่ต้องสืบนะ
เจดีเล็ก เก่า
โอ้โหเนื้อปึ๊กเลย
วัดระฆังยุคต้นเลย
อ่ะ นี่แหละถ้าแบบว่าหยิบขึ้นมาแล้วทุกคนเข้าใจง่าย
หนูอยากได้ครับพี่สุวิทย์ช่างหลอม ลงกล้องเป็นบุญตาหน่อย
โอ้โหนี่แคปหน้าจอไว้ก่อนเดี๋ยวกล้องลงให้
โอ้โห สุดจริง พี่ๆส่งรูปน้ำลายไหลมาเต็มเลย
นี่
โอ้โหวันละครั้ง
อ่ะ
เนื้อโคตรแก้งเลย
โอ้โหพี่
เอาแบบว่าคนที่ดูไม่เป็นอ่ะ ก็รู้ว่าเนี่ย นะ คือพระสมเด็จโตแบบเข้าใจง่าย
2 นาทีมา ดูง่ายมาก โอ้โห ประมูล2 นาทีเหนือสั่งใส่ครับ
คุณดูนะเขาเรียกเนื้อกลางใสใช่ไหม
กลางใส่
คุณดูอกดูวงแขน เนี่ยช่างแกะแม่พิมพ์น่ะให้สมเด็จโตเอา
มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วย
พิมพ์ปกโพ พี่หมอโสพล เจดีเล็กโอ้โหกังใส ผมเห็นแล้วอยากล้างมากๆของผมล้างแทบหมด
มีเส้นบังคับพิมพ์เปี้ยเลยพิมพ์องค์เนี้ย
เอาว่านี่ประกันแท้ตลอดชีวิต
ซุ้มใหญ่ละครังจ๋าเลย
คนที่รู้ว่าเส้นซุ้มใหญ่คือวัดระฆังคุณคือสุดยอด
หูเต็มแบบนี้แพงนะครับ
ไม่หักไม่ซ่อม
ไม่หักไม่ซ่อมครับรายการนี
ลงกล้องแล้วดูเนื้อดิโอ้โห
้ วาสนาใครถึงก็ได้ไป
เนื้อปึ๊กเลยนะ
ใช่
ถ้าแบบว่าพระแท้คุณดูพระไม่เป็นคุณก็รู้ว่าแท้
เอาแล้วเอาแล้ว เนื้อแน่นมากพี่คมมาเมล่า ผมว่าทะลุแสนครับองค์นี้
เอาเลยเหรอ
โอ้โห จัดเลยพี่พี่รอกันเต็ม
ผมถามจริงต้องเท่าไหร่อ่ะ
เนื้อดินเกาลินครับ
อย่าไปตั้งอะไรให้พิสดารเลย
เวียนหัวเลย
พี่เอาง่ายๆนะพี่เอาแค่ว่าเนี่ย คือพระสมเด็จโตพรหมรังสียุคต้นแบบเข้าใจง่ายพอแล้ว
เนื้อมันงาช้างเนี่ย
นี่ แบบชนิดที่เรียกว่าคุณหยิบมาปุ๊บคุณรู้เลยว่าเนี่ยเก่ากว่าพ่อแฉ่งเนี่ยเก่ากว่าระฆัง100 ปี เนี่ย อ้าว
ยุคต้นวัดระฆังเนื้อนี้
ไม่หักไม่ซ่อม
ไม่มีหักไม่มีซ่อมครับ จัดมาจัดมา พระแท้ต้องปรากฏที่องค์พระ
ต้องบอกว่าถ้าคุณเก็บพระแท้ไว้ให้ได้ เหมือนนะคุณซื้อทองเก็บไว้ในบ้านอ่ะทองแท่งอ่ะ เหมือนคุณซื้อที่ดินเก็บไว้ที่บ้านอ่ะ ธรรมดาแต่ว่าพระเครื่องนั้นน่ะ เปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วกว่าพระเครื่องนั้นมีมุตคุณ นะที่บูชาไว้ในบ้านแล้วทำให้คุณเนี่ยทำอะไรก็ร่ำรวย พระเครื่องอ่ะแขวนเข้าสังคมได้คุณแขวนโฉนดที่ดินออกเข้าสังคมไม่ได้หรอก แล้วพระเครื่องเนี่ย เวลาเขาผ่านไปเนี่ย มูลค่าที่เพิ่มบางครั้งเขาเพิ่มเท่าตัว2 เท่าตัว เมื่อก่อนวัดเกตหลักพันตอนนี้หลักล้านเมื่อก่อนบางขุนพรหมถูกไหมองค์ละ 4,000 ตอนนี้องค์ละ4 ล้าน
มีถ้าอยู่ในตลับนี่โหโคตรสวยเลย
เอานี่ว่าแบบเข้าใจง่ายขอเขียนราคาใส่มือก่อน
ขอเขียนราคาใส่มือนะครับรายการนี้วาสนาผู้ใดหนอบุญญาบารมีถึงที่ได้ของดีไปครอบครอง
นี่
เตรียมตัวครับวอร์มนิ้วเลยวอร์มนิ้วกดเลย
โอ้โห สาธุบารมีสมเด็จโตครับแค่ได้ชื่นชมก็เป็นบุญของผมแล้ว สวัสดีพี่ไบเบิลไบเบิลครับหลักแสน โอ้โห จักรพรรดิแห่งพระเครื่องเมืองไทยสมเด็จโตพรหมรังสี เบญจภาคีพี่จีรศักดิ์ครับ
โหองค์นี้
เนื้อนี่แท้ตาป้าผมบอกเลย
อันนี้คือแท้ตาเปล่าแบบเข้าใจง่ายแล้วไม่หักไม่ซ่อมด้วย
โอ้โหแบบนี้เข้าใจง่าย ชอบครับเนื้อเน่าเก้าเข้าใจง่ายไลฟ์วันนี้ช่วงแรกว่าสุดแล้วหลังจากนี้จะสุดกว่าพี่โอภาส
ขอบคุณครับ
หลักล้านเอาละครับโอ้โห เปิดแรกมาเวลาเดินจ้าพิมพ์เริ่มไปแล้ว พิมพ์เริ่มไปแล้วนะครับเปิดแรกมาแล้วครับ 60,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 60,000 บาทครับเปิดแรกครับ
ต้องบอกว่าคุณตื่นเต้นแน่นอนนะกับพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ อันนี้ชนิดที่เรียกว่านะคนดูพระไม่เป็นก็ยังรู้ว่าแท้ครับ
เก๋ทำไม่ได้พี่กอรี่บอกมาที่ 75,000 บาทครับราคาสุดท้ายแต่ดูง่ายมากครับเข้าพิมพ์นิยมด้วย
คือการที่คุณจะได้เจอพระสมเด็จแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ มันไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เห็นบ่อยๆคุณต้องอยู่ไลฟ์วันนี้ตอนนี้เท่านั้นครับแขวนแบบเนี้ยถ้าสมเด็จแขวนแล้วไม่ดีอะนะเขาไม่ยอมจ่ายตังค์เป็นหลายๆล้านเพื่อจะได้สมเด็จแขวนคอหรอกครับ
มาที่ 75,000 บาทมาที่ 100,000 บาทครับราคาสุดท้ายเนื้อนี้หายากทรงคุณค่าครับตื่นเต้นมากๆใจสั่นแทนพี่ๆเลย
ผมต้องบอกว่าการที่คุณจะได้แขวนสมเด็จแท้ๆหยิบมาแบบนี้เนี่ย ไม่ง่าย
มาที่ 110,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 110,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โห
มาที่ 110,000 บาทมาที่ 125,000 บาทแล้ว มา 125,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 130,000 บาทแล้ว อยู่ที่ 130,000 บาทครับราคาสุดท้าย เป็นล้านยังไม่แพงครับองค์นี้ มาที่ 130,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 136,000 บาทครับ
คุณสามารถซื้อสมเด็จเบญจภาคีในราคาแสนกว่าบาทได้ที่ไหน
มาที่พี่มานะ 140,000 บาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 140,000 บาทครับ
พี่มานะแสนกว่าบาทนี่ถูกกว่าหนุมานเพราะกวย
บารมีต้องถึงมาที่ 145,000 บาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 145,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ 146,000 บาทแล้ว มาที่ 146,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โห
มาที่ 148,000 บาทแล้วปกโพเจดีเล็กนิยมสุดอยู่ที่ 148,000 บาทมาที่ 155,000 บาทที่พี่ชัดพลครับราคาสุดท้าย 155,000 บาทที่พี่ชัดพลครับ
นี่เขาสายสมเด็จเลยผมจะบอกให้เอา
โอ้โห
นะครับ
ปิดไปแล้ว ปิดไปที่พี่
โอ้
ชัดพลนะครับ 155,000 บาท ทวนโอ้โห
ส่องให้ดูองค์นี้กัน
สวัสดีพี่เล็กปานาดด้วยนะครับมาไม่ทันครับพี่เล็กพนาดนะครับนิดเดียวพี่พระขัวโต พี่มานะก็ไม่ทันนะครับยินดีด้วยครับแขวนสมเด็จชีวิตไม่มีตกอับ
โอ้โหนี่ ขอคอมเมนต์หน่อยครับ
ดินปุกกินปกโพเนื้อนี้หายากสุดผมเล่นสมเด็จมา40 ปีเห็นองค์ที่3 โอ้สุดยอดครับพี่
เนื้อนี้ดูน้อยมาก
เอาว่าหยิบมาเนี่ยคนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าเนี่ยแท้
ยินดีด้วยครับพี่ชัดผลกดโอเคโอเคโอเค
แน่นอนครับพี่ชาติ
สุดจริงครับเนื้อนี้อลังการ ยินดีด้วยครับพี่ป้อม number 9มีอีกไหมครับพระสมเด็จ สวยกินตาพี่กอลี่ พี่จัดผลบอกขอบคุณครับ